สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ตอนนี้นะคะสำหรับการทบทวนในบทที่ 4 นี้นะคะ เราก็ดำเนินมาถึง EP สุดท้ายนะคะในเรื่องของเวลา นะคะเรามาดูกันนะคะ สิ่งที่เราเรียนคือเวลาสุริยคติปานกลาง เวลาสุริยคติปานกลางคืออะไรนะคะ ก็คือช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ผ่านเมริเดียนท้องถิ่นติดต่อกัน2ครั้ง หมายความว่ายังไง วันแรกนะคะ นี่คือเมริเดียน เมริเดียนจากทิศเหนือไป ทิศใต้ วันที่1 ดวงอาทิตย์ ที่เคลื่อนที่ผ่านเมริเดียนไป รอไป จนกระทั่งดวงอาทิตย์มาผ่านอีกครั้งหนึ่ง นับเป็น1วันนั่นเองนะคะ โดยที่เรานะคะมีการกำหนด เวลาสุริยคติปานกลางนะคะ ที่เมริเดียนแรกเป็นเส้นอยู่ที่ตำแหน่งของเส้นลองจิจูดที่0องศา ซึ่งอดีตนะคะเราจะใช้เส้นที่มันผ่านหอดูดาวหลวงกรีนิชเราจึงเรียกว่าเวลาปานกลางกรีนิชหรือ GMT นะคะ เราจะเจอกันบ่อยๆเนาะเมื่อก่อน เวลาเราจะตั้งเวลาในโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะมีการปรับให้เที่ยงตรงมากขึ้นนะคะ โดยเทียบกับ ระบบดาวเทียม GPS และนาฬิกาตอม เอาเวลากรีนิชเทียบกับระบบดาวเทียมและนาฬิกาตอมนะคะ จึงได้เวลามาตรฐานที่เรียกว่าเวลา UTC เนาะ เราก็ยังยึดอยู่ มันก็ยังอยู่บริเวณใกล้ๆกับหอดูดาวหลวงกรีนิชนั่นแหละนะคะ ดังนั้น แถบประเทศอังกฤษนะคะ ตรงนั้นก็ยังเป็นละติจูดที่ ลองจิจูดที่0องศาอยู่นะคะ ถ้าตรงนี้คือ ละติจูดที่0เมื่อไปด้านทิศตะวันออก นะคะ ฝั่งนี้เวลาจะเป็นบวกหมายความว่า เวลา จะเร็วกว่า นั่นเอง ก็คือดวงอาทิตย์จะขึ้นก่อนนะคะ ไปทางทิศตะวันตก นะคะ ค่าจะเป็นลบก็คือเวลา จะช้ากว่า นะคะ เวลาจะช้ากว่า โดยที่จะเร็วกว่าช้ากว่า เรามีการกำหนดว่าทุกๆ 15 องศาเท่ากับ 1 ชั่วโมง นะคะ และ 1 องศาเท่ากับ 4 นาที เนาะมีการกำหนดไว้ประมาณนี้ ดังนั้นเวลาฝั่งนี้ก็จะเร็วกว่าเวลาฝั่งนี้ เร็วกว่าหมายความว่าอย่างไร ถ้าสมมติ บวก 1 สมมุติว่าบวก 1 คือเวลา 9 นาฬิกา เวลาตอน 0 ก็จะเป็นเวลา 8 นาฬิกา ลบ 1 ก็จะเป็นเวลา 7 นาฬิกา แบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาดู ในแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่า กุ๊ก เรียนอยู่ประเทศอังกฤษ แน่นอนค่ะ ประเทศอังกฤษ UTC คือ 0 ใช่ไหมคะ ต้องการโทรติดต่อกับแฟนนะคะ ที่อยู่ที่ประเทศจีน ตอนที่เวลาประเทศจีนเนี่ย เป็นเวลา 20 นาฬิกา กุ๊กไก่ต้องโทรเวลาใดของประเทศอังกฤษ ประเทศจีน เป็น UTC บวก 8 นะคะ ดังนั้น ต้องโทรติดต่อเวลาประเทศตอนที่อังกฤษเนี่ยเป็นเวลาใด ประเทศอังกฤษนะคะ UTC คือ 0 เป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ ถ้าตอนที่ ประเทศจีน เป็นเวลา 2 ทุ่ม ซึ่งมันเร็วกว่ากี่ชั่วโมงคะ อันนี้ 0 กับบวก 8 แน่นอนมันเร็วกว่า 8 ชั่วโมง ดังนั้นเราก็สามารถลบ 8 มาได้เลย ดังนั้น 20 นาฬิกาลบไป 8 ชั่วโมง เวลาประมาณ 12 นาฬิกา แต่เพื่อความชัวร์นะคะ ถ้าหากใครแบบ หักลบไม่แม่นนะคะ สามารถใช้วิธีแบบนี้ได้ บวก 7 บวก 6 บวก 5 บวก 4 บวก 3 บวก 2 บวก 1 ตรงนี้ก็เป็น 19 18 17 16 15 14 13 12 นะคะ ดังนั้น ต้องโทรเวลา 12 นาฬิกาของประเทศอังกฤษนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เครื่องบินลำหนึ่งนะคะ ออกเดินทางจากประเทศไทยเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะคะ เดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น ถึงญี่ปุ่นเวลา 8:15 น.ตามเวลาของญี่ปุ่นนะคะ เที่ยวบินนี้ใช้เวลาเดินทาง กี่ชั่วโมง เนาะ ออกจากประเทศไทย เป็น GMT บวก7 UTC บวก7นะคะ ในเวลา เท่านี้ ต้องการเดินทางไปยัง ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็น UTC บวก9เนาะในเวลา 8:15 น.หากเราต้องการรู้ว่าเวลาเนี่ย เราใช้ไปกี่ชั่วโมงนะคะ เราจะต้องมีการเปลี่ยนให้มันอยู่ในเขตเวลาเดียวกันก่อนนะคะ ตรงนี้ หากเราเปลี่ยนจากบวก7เป็นบวก9ตอนนั้นก็จะเป็นเวลา ตีสอง 30 นาทีใช่ไหมคะ ดังนั้นจากตีสองไปถึง8โมงเช้าเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงเนาะอ่ะตอนนี้มัน 2:30 น.นี่ 8:15 น.ดังนั้น ครูจะนับถึงแค่เวลา 7:30 น.ก่อนว่ากี่ชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยนับนาทีต่อไปเนาะอ่ะ ตีสองใช่ไหมคะ ตีสาม นะคะ ตีสามนับเป็น1ตีสี่ตีห้า ตีหก นะคะ7โมง ดังนั้นกี่ชั่วโมงคะตอนนี้ นับเป็น5ชั่วโมง จากนั้น 7:30 น.ถึง 8:15 น.เนี่ยคือ45 นาทีนั่นเอง นะคะ ดังนั้นเที่ยวบินนี้ใช้เวลาเดินทางก็คือ5ชั่วโมง45นาที นะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของเวลานะคะแล้วก็จบทั้งหมดแล้วนะคะในเรื่องของบทที่4ของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะใน ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ในครั้งถัดไปนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสวัสดีค่ะ